สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะสอนอยู่บ้านของพี่เพชรดานะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ดาแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อเพชรลัดดา วรรณพงษ์ศิริค่ะ อายุ 64 ปีค่ะ
ขอเรียกชื่อเล่นดีกว่าค่ะ
พี่ดาค่ะเรียกพี่
พี่ดานะคะ
ค่ะ
พี่ดาคะไม่ทราบพี่ดารู้จักกับ GH3 ได้ยังไงคะพี่ดา
อ๋อพอดีมีเพื่อนอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
อืม
เขา สามีเขาอายุ 72 ภรรยาอายุ 45
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าทานแล้วรู้สึกว่าดีเยอะจาก คือสามีเนี่ยอายุ 72 เนี่ย พูดตรงๆเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะร่วมหลับนอนกับภรรยา
อืม
ทีนี้ คุณ เพื่อนที่อยู่วาปีเนี่ยเขาก็ได้มาได้รู้จักยาตัวนี้มาจากจันทบุรี
อืมอาหารเสริม
อาหารเสริมมาจากจันทบุรีมาจากน้องสาวของสามีเขา
นะคะ ค่ะ ค่ะ
น้องสาวเขาบอกว่าดีมากว่ากินแล้วมันดีนะมัน
อืม
หนุ่มสาวขึ้นตัวเขาเองทำไร่ทุเรียนเขาก็บอกว่าดีขึ้น
ค่ะ
เขาก็แนะนำให้พี่ชายกินเพราะพี่ชายมีเมียสาว
อืม
พอกินเสร็จได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาสามารถหลับนอนกับเมียเขาได้ปกติ
โอ้
ทีนี้เขาก็เลยเจอกับพี่ดาเขาก็เลยบอกว่า พี่ดาหนูมีเรื่องเล่าให้พี่ฟัง เรื่องอะไรเรื่องหนูไปเจอยา GSG มานะพี่หนูเอาซองเอา
ค่ะ กล่อง
โปรชัวให้
โบชัวค่ะ
ไม่ใช่กล่อง พี่ดาเอาไปอ่านก่อนนะอ่าน
ค่ะ
เยอะๆหลายๆเที่ยวก็ได้ตามใจพี่นะแล้วพี่ก็โทรมาบอกนะว่าพี่อ่านแล้วพี่เป็นยังไงแล้วได้จะซื้อก็ตามเบอร์นั่นแหละในหมอนิรันดร์อะไรนั่นแหละพี่
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็ ระหว่างคุยกันเนี่ยเขาก็เลี้ยงอาหารไปด้วย
ค่ะ
เลี้ยงอาหารไปด้วยเขาก็คุยว่าไอ้คุณสามีเขาที่อายุ72เนี่ยเขาก็บอกว่า ดีจริงๆนะคุณดา ดีมาก ผมเตะปิ๊บดังเลย
ว้าว
เขาว่าอย่างนั้น
จากนกเขาไม่ขันนะคะอืม
ใช่เพราะอายุเยอะไม่เรื่องของเรื่อง
ค่ะ 73
73ฮะใช่ทีนี้
อืม
เรา แล้วเราจะไปเตะกับใครเราก็แซวเขาเนาะว่าเราเตะใครกินแล้วคุณก็สาวขึ้นสวยขึ้นไง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เหรอ อย่างนั้น ก็ได้ เดี๋ยวไปอ่านก่อนนะ
ได้
แล้วพี่ก็อ่านอยู่10 เที่ยว20 เที่ยว
โอ้
ก็
กว่าจะตัดสินใจ
กว่าจะตัดสินใจซื้อ
พี่ดาคะแล้วทีนี้ก่อนที่จะเริ่มกินสอนต้องทราบก่อนมีปัญหาสุขภาพด้านไหนบ้าง
โอ้
ก่อนที่จะกิน GH3 อะค่ะ
มันมีหนึ่งอายุเยอะมันเสื่อมทุกเรื่อง
ค่ะตามวัยค่ะ
เสื่อมตามวัย แล้วก็ปัญหาคือพี่เป็นคนที่ปวดหัวเข่า
ค่ะ
เป็นหลักเลย ปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดต้นคอ
ค่ะ
นะ แล้วพี่ก็ ที่สำคัญที่สุด อยากจะลดจาก64มาเหลืออยู่ 50 อยากย้อน
อยากย้อน อยากย้อนวัยนะคะ
วัยไอ้เรื่องหัวเข่ายังไม่รู้หรอก
<laughs> แต่อยากสวยอยากสวยค่ะ
อยากสวยอยากสวยอยากดูดี
ค่ะ
อยากส่องกระจกแล้วภูมิใจตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยเอาอ่าน20 เที่ยวเข้าใจละ ซื้อ2 กล่อง
อืม
พอทานไป2 กล่องปุ๊บก็ รู้สึกดีขึ้นอ่ะดีขึ้นจากที่มีรอยเดี๋ยวว่าตีนกานะตีนเป็ดตีนห่านแล้วกันมันก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ตื้นขึ้น
ดีขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้นดีขึ้นแล้วก็ไอ้ที่ว่าปวดหัวเข่ามันก็เป็นผลพอได้มันก็หายไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตอนนี้ไปไหนมาไหนมันก็รู้สึกไปไหนไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยเลยเมื่อวานไปนครปฐมก็ไม่เหนื่อย
อืม
ไปเดินช้อปปิ้งอยู่ห้าง ตั้งนาน
อืม ก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
พี่ดาทานวันละกี่เม็ดคะ
ตอนแรกอ่ะ ทานอยู่วันละเช้า2เย็น2แต่มากล่องที่2เนี่ย วันละ6 เม็ด
อืม
เช้า2กลางวัน2เย็น2เป็น6
อยากเร่งใช่ไหมคะอยากให้แบบหายเร็วๆนะคะ
อยากเร่งให้สวยเร็วๆ
ค่ะแล้วผลเป็นยังไงคะพี่
รู้สึกมันปวดหัวเข่ามาก
อืม
มันปวดมากเลยมากเลย6 เม็ดเนี่ยฮะปวดมากปวดทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
ค่ะ
ก็เลย ลด
อืม
โทรหาน้องสอน
ค่ะ
ว่ามันปวด
ค่ะ
น้องสอนก็แนะนำบอกว่าให้ลดลงไปให้เหลือ4 เม็ดนะพี่
เหลือเช้าสองก่อนนอนสองค่ะ
ในเช้า 2ก็เลยทำตาม
ค่ะ
ก็ปกติตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
อืม
ขอบคุณที่ได้รู้จักกับ GSG
GH3 นะคะหรือ GH3 นะคะ ตอนนี้แปลว่ารอยตีนเหยี่ยวตีนกาตีนห่านก็หายละ
ดี มีมากเหมือนกันแต่ไม่
มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะปวดเข่านี่หายไปเลย
<laughs> ไหนอะไรนะ หายไปเลย
นะคะตอนนี้พี่ดาทานมาได้กี่กล่องนะคะ
4 กล่องค่ะ
4กล่องนะคะ
ค่ะ
4กล่องแล้ว
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายนะคะสอนอยากให้พี่ดาเนี่ยฝากเรื่องของ GH3 เนี่ยให้กับผู้ฟังทางบ้านนะคะที่กำลังฟังรายการอยู่นะคะขอเชิญค่ะ
ฝากก็คือ ตัวยาตัวนี้ไออาหารเสริมตัวนี้นะคะ
ค่ะ
มันเป็นอาหารเสริมที่ มหัศจรรย์มาก ซึ่งถ้าใครไม่ได้ลองก็ลองซะนะคะเพราะว่า มันจะได้ผลหลายเรื่องถ้าคุณ รู้สึกไม่มีแรงไม่สบายตัวอะไรเงี้ยปวดเมื่อย ทานก็หาย
อืม
แล้วถ้าคุณอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ ยิ่งดีมากเลย
อืม
ยิ่งถ้าอายุสักประมาณ40อัพอย่างเงี้ยก็จะลงมาประมาณเหลือ 30ดิฉันตอนนี้64ก็จะพยายามให้มันเหลือ50ค่ะ
อืม
จะทานไปอีก
ถอยมาอยู่หลักสี่นะคะ
ถอยไปอยู่เลยถ้าหลัก5ก็พอครับ 15 ปีนี้ก็ถือว่ามากแล้วนะ
<laughs> หลักห้า นะคะคะ
ทุกท่านถ้าได้ฟังอยู่นะคะอย่าลืมทานนะคะ
ค่ะ
คือมันเป็นสินค้าที่จริงๆพูดตรงๆเลยดิฉันเป็นคนที่ ลองมาทุกชนิดที่ใครพูดว่าดี เพราะเป็นคนที่รักตัวเองมากเป็นคนที่ไม่อยากป่วยแล้วสุขภาพ
รักสุขภาพ
แอมเวย์เท่าไหร่อ่ะ
อืม
เฮ้อข้างกล่องข้างฝามันแข็งไปหมดแล้วไม่กิน ก็เลยมาเจอตัวนี้ดีมาก
ค่ะ
GS P
3
H
GS3 หรือว่า
GST
ค่ะนะคะ
นะคะ ตัวเนี้ยดีมาก
ค่ะ
ถ้าใครได้ทานแล้วจะเขาต้องขอบคุณดิฉันมากเลยค่ะ เพราะดิฉันเป็นคนแนะนำคุณค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ